สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ปีนี้นับว่าบอสโจ CEO สมองเพชรนะครับผู้นำองค์กรที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเนาะ เมื่อลูกสาวดังป่านนี้นะครับแล้วพ่อจะน้อยหน้าได้ยังไงจะทำให้ ฉากของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่สมศักดิ์ศรีกับลูกสาวผู้โด่งดังได้ยังไงนะครับ พ่อโจจัดหนักจัดเต็มเนาะปีนี้ ทุ่มทุนสร้างอย่างหนักเลยนะครับ สาวน้อยลำเพลินสองอลังการงานสร้างแล้วนะครับ แล้วนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่ง ยิ่งอลังการงานสร้างทั้งแสงสีเสียงโอ้โห เป็นที่ประจักษ์แก่ สายตา FC ทุกท่านเลยนะครับที่ได้เข้าไปชม ในกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ปีนี้โอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆนะครับสร้างความตะลึงพรึงเพลิดให้กับบรรดาผู้ชมทั้งหลายที่ได้เห็นนะครับ ทั้งแสงสีเสียงฉากสีสวยสดงดงามเลยนะครับเสื้อผ้าหน้าผมนักแสดงศิลปินต่างๆด้านหน้าเวทีนี้ นับว่าสีสดใสฉูดฉาดตาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับบอสโจจัดหนักจัดเต็มเนาะปีนี้นะครับ เพื่อมาให้ลูกสาวซุปเปอร์สตาร์รากหญ้าของเรานะ ซุปเปอร์สตาร์มหาชนนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้น้อยหน้าใครเขานะครับ นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ FC ทุกท่าน ผลงานด้านหน้าเวทีสวยสดงดงามอย่างนี้นะครับมันเป็นกำไรนะครับบอสโจคืนกำไรให้กับบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งหลายเนาะที่ซื้อตั๋วจองตั๋วเข้าไปชมนะครับ ชมความอลังการความสวยสดงดงามด้านหน้าเวทีแล้วก็การแสดงของศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกชุดนะครับ ปีนี้จัดหนักจัดเต็มคุ้มค่าดูจริงๆเลยนะครับ เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจแสงสีเสียงปีนี้สุดยอดเลยจริงๆนะครับบอสโจ ผู้นำองค์กรที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลจริงๆเลยนะครับ นับได้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นหมอลำยุคใหม่เลยก็ว่าได้นะครับผู้นำ CEO บอสโจยมนินทร์นะครับ CEO สมองเพชร ผู้นำหมอลำสู่ยุคใหม่อลังการจริงๆเลยนะครับด้านหน้าเวทีจอ LCD แสงสีเสียงโอ้โห นับว่ายังไม่เคยมีหมอลำวงไหน ทำแบบนี้มาก่อนนะครับนับว่าบอสโจคือผู้นำอย่างแท้จริงเลยนะครับ นำพาสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ความเป็นยุคใหม่นะครับเป็นหมอลำยุคใหม่จริงๆเลยนะครับ ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ไม่สบายเนาะได้ไปหาหมอฉีดยากินยาเรียบร้อยแล้วนะครับ 2 วันเนาะพรุ่งนี้เป็นวันเปิดฤดูกาล ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าลูกสาวแห่งชาติของเรานะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตัวชูวงนะครับจะต้องหายทันในวันเปิดวงพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะหากไม่มีฝนตกนะครับ น่าจะเป็นทางการแล้วละ 24 กันยายนนี้นะครับที่บ้านแพงสนามกีฬาบ้านแพง พบกันนะครับ FC ทุกๆท่าน ปีนี้อลังการงานสร้างบอสโจคืนกำไรให้กับบรรดา FC พ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนะครับจะได้ชมผลงานอันโดดเด่น ส่งสไตล์โมเดิร์นนะครับสู่หมอลำยุคใหม่นะครับยังไม่เคยมีหมอลำวงใดๆเลยที่ทำลักษณะนี้มาก่อนนะครับ นี่แหละครับบอสโจยมรินทร์นามวงศาผู้นำ CEO ผู้ที่มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลนะครับ เป็นคนหนุ่มไฟแรงที่มีวิสัยทัศน์คิดใหม่นะครับ นำความเจริญรุ่งเรืองเข้าสู่องค์กรนะครับเข้าสู่ยุคใหม่ของวงการหมอลำอย่างแท้จริงเลยนะครับ ตั้งแต่บอสโจเข้าสู่โลดแล่นกับวงการหมอลำมานะครับบอสโจเป็นผู้ที่มีความเพียรนะครับขยัน ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆแก้ปัญหาต่างๆนะครับลุ่มๆดอนๆมาจนประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับ เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับบอสโจและก็พ่อเนาะพ่อสงกรานต์ก็พากันไปดู พื้นที่แห่งใหม่นะครับเป็นดู ที่ดินเนาะที่จะสร้างโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดมใหม่ของสาวน้อยนะครับ ซึ่งพ่อสงกรานต์แล้วบอสโจก็พากันไปดูเนาะไปซื้อที่ดิน แล้วก็ลงมือ ปลูกสร้างโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงจนสวยสดงดงามจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ได้ซื้อที่ดินเพิ่มอีก2แปลงด้านข้างของโดมเนาะปัจจุบันนี้ อลังการงานสร้างเลยนะครับเป็นอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ยิ่งมามีลูกสาวบุญธรรมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามา ในอ้อมกอดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้ามาในอ้อมกอดของวง ตระกูลนามวงศานะครับยิ่งเพิ่มความ ทวีคูณทวีความเจริญรุ่งเรืองให้กับบอสโจและก็โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ พ่อโจพ่อผู้ชุบชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงชุบชีวิตครอบครัวอุ๋งอิ๋งให้ได้อยู่ดีกินดีในวันนี้นะครับ จนมีอาณาจักรอุ๋งอิ๋งขึ้นมาเป็นหลังเริ่มเทิ่มเลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับ สองพ่อลูก คู่บุญคู่บารมีจะพากัน สรรสร้างงาน สร้างผลงานให้ผู้ชมให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งหลายได้ชื่นชมได้มีความสุขกันนะครับ เราผู้เป็น FC ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราก็ต้องสนับสนุน องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งวงหนึ่งวงสองนะครับถ้าหากว่าวงหนึ่งวงสองวงใดก็ตามไปแสดงที่ใดๆใกล้บริเวณบ้านท่านนะครับก็เข้าไปชมเข้าไปดูเนาะซื้อตั๋วเข้าไปให้กำลังใจทั้งสองวงนะครับ ทั้งวงหนึ่งวงสองยังไงยังไงก็คือองค์กรเดียวกันเนาะบอสโจยมนินทร์นามวงศานะครับ ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ผู้นำที่มีแต่ให้นะครับไม่เคยเอารัดเอาเปรียบลูกน้องเลยนะครับไม่มีข่าว เรื่องลบๆเรื่องชู้สาวกับลูกทีมของตนเองเลยนะครับมีคนเป็นคนที่มีความคิดที่ดีนะครับคิดดีทำดีมาตลอดบอสโจคือผู้ให้อย่างแท้จริงนะครับ คิดดีทำดีสิ่งนี้แหละครับสิ่งที่บอสโจคิดดีทำดีทำให้บอสโจพบกับ ความเจริญรุ่งเรืองพบกับสิ่งดีๆนะครับ พบกับเพชรเม็ดงามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกสาวบุญธรรมของบอสโจนะครับ พ่อเป็นคนสรรสร้างหางานลูกเป็นคนสนับสนุน นำพาองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงโด่งดังไปด้วยกันนะครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าสองพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีจะสร้างอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ FC ทุกๆท่าน